เฮ้ย ขยับได้ด้วย
ห้าสิบสอง Toys คือทำถึงอีกแล้ว เจ๋งเกิน
นี่คือ QueSera Living Paintings Collection นี้คือหยิบสี่ Masterpiece ชื่อดังมาทำเป็น figure
ขยับได้เหมือนจริง
อันที่มงชอบสุดก็คืออันหน้ากล่องนี่แหละ และเปิดมาอันแรก โอ้โห ภาพนี้คือดังจริงนะ
ไม่น่ามีใครไม่เคยเห็น
ไม่มีการ์ดมานะ มีแต่ใบนี้มาด้วย และ figure ภาพแรกก็คือ The Creation of Adam ของ Michelangelo เป็นซีนที่กำลังจะเชื่อมปลายนิ้วระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ และที่ figure คอลเลกชันนี้ขยับได้ก็เพราะมีที่ไขลานด้านหลังไง และตัวต่อไปก็คือ The Scream
ว้าย อันนี้แอบน่ากลัว
เป็นภาพที่มีเสียงของแท้เลยนะเนี่ย ยิ่งขยับได้ยิ่งทำให้แบบ
อุ้ยขนลุกอะ
ภาพนี้โดยศิลปินที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดมุง ชอบชอบทำดีทำถึง อันหน้าปกจะมาอย่างนะ
อุ้ย อันนี้ก็สวย
อันนี้เป็นภาพ The Great Wave of Kanagawa ศิลปินชื่อดังโฮคุไซ
อุ้ยขยับแล้วสวยจังเลยอะชอบอีกแล้ว
แล้วก็คือเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
อันไหนที่ชอบหรืออยากได้มากๆอันสุดท้ายทำไมกันนะ
โอ้ Starry Night จากแวนโกะสวยเกินเรื่องราวมากแม่จ๋า นั่งไขลานดูอย่างเงี้ยทั้งวัน คอลเลคชันนี้บอกเลยว่าเหมือนยก museum มาไว้ตรงนี้หมดแล้ว ใครเป็นสาย
แล้ว
art สายแบบชอบของเล่นอะไรแบบเนี้ยจัดเลยนะพลาดไม่ได้เลย